สวัสดีค่ะ พบกับช่องโบวี่นำแซ่บเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการทำมะขามแช่อิ่มกัน พร้อมกับวิธีปอกมะขามง่ายๆด้วยค่ะ จะทำกินหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทางช่องทำขายนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ทางช่องโบวี่นำแซ่บด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เราจะต้องเตรียมในการทำมะขามแช่อิ่มนะคะ ก็จะมีเกลือ มีน้ำตาล มีปูนขาว นะคะมะขามที่เราจะเตรียมทำมะขามแช่อิ่มค่ะ ลูกกำลังสวย ต้มน้ำให้เดือดเพื่อที่จะนำมะขามลงไปลวกนะคะ เตรียมน้ำเย็นไว้สำหรับน็อกมะขามที่นำไปลวกนะคะ เอามะขามลงไปลวก เราจะใส่มะขาม จนท่วมน้ำนะคะ ใช้ช้อนคนกลับไปกลับมานะคะ ประมาณหนึ่งนาทีแล้วเราก็ตักมะขามออกนะคะ ตักมะขามออกแล้วนำไปน็อกน้ำเย็นนะคะ นะคะมะขามที่ลวกเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะนำมะขามไปปอกเปลือกออกนะคะ ก่อนที่เราจะปอกมะขามนะคะ เราต้องเตรียมเกลือไว้สำหรับใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เตรียมน้ำเปล่าด้วย เพื่อเอาไว้แช่มะขามที่เราปอก ใส่เกลือสองทัพพีนะคะ แล้วคนให้เกลือละลายในน้ำเปล่า ทำไมถึงแช่มะขามในน้ำเกลือนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มะขามเกิดกลิ่นสาโท น้ำเกลือละลายเข้ากันแล้ว เราก็สามารถปอกมะขามลงไปได้เลยค่ะ เรามาเริ่มปอกมะขามกันเลยค่ะ มะขามที่เราน็อกน้ำเย็นไว้ ไม่ต้องเทน้ำทิ้งนะคะ ให้แช่มะขามในน้ำเย็นเลย ป้องกันไม่ให้เปียกมะขามด้านนะคะ หรือคืนตัว เราก็จะสามารถปอกมะขามง่ายขึ้น ปอกง่ายมากค่ะทุกคน แค่ดึงขั้วมะขามออกก็ทำให้เปลือกออกง่ายมากค่ะ ปอกแล้วก็เอาลงแช่น้ำเกลือไว้เลยนะคะ หลังจากปอกมะขามเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมะขามมาล้างน้ำ มะขามที่ทำในวันนี้นะคะ เราทำสองกิโล เตรียมน้ำเพื่อจะทำน้ำปูนใส ใส่ปูนขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ปูนขาวละลายในน้ำ แล้วทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาที เพื่อที่จะกรองเอาน้ำปูนใส ถ้ามะขามสิบโลใส่น้ำปูนใสห้าลิตรนะคะ ส่วนปูนขาวก็ใส่เท่าเดิมคือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทน้ำปูนใสลงในภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับจะแช่น้ำปูนใสและน้ำเกลือนะคะ มะขามหนึ่งกิโลจะใช้เกลือหนึ่งทัพพีนะคะ ใส่เกลือลงไปสองทัพพีในน้ำปูนใส คนให้เกลือละลายนะคะ เกลือละลายแล้วเราก็เติมมะขามลงไปได้เลยนะคะ จะแช่มะขามในน้ำปูนใสและน้ำเกลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อจะทำให้มะขามนั้นกรอบ และเวลาที่เราเอาไปแช่น้ำตาลจะทำให้มะขามอิ่มตัวเร็วขึ้น หลังจากครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำตาลกัน น้ำตาลที่เราจะใช้คือน้ำตาลทรายแดงนะคะ มะขามหนึ่งกิโลจะใช้น้ำตาลครึ่งกิโล ถ้ามะขามสองกิโลเราก็ใช้น้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ น้ำตาลหนึ่งกิโลเราจะใช้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลมันละลาย จากละลายแล้วเราก็พักให้น้ำเชื่อมเย็นก่อนที่จะเทลงในมะขามหลังจากที่น้ำเชื่อมเย็นแล้วนะคะ เราก็นำมะขามที่เราแช่น้ำปูนใสไว้ออกนำออกมาล้างน้ำเปล่า เราจะล้างอยู่สองน้ำนะคะหลังจากล้างมะขามเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำเชื่อมลงไปได้เลย เราจะแช่น้ำเชื่อมไว้ประมาณสองวันนะคะ หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็มาชิมรสชาติได้เลยค่ะว่าเปรี้ยวหวานหรือเปล่า หรือตามที่เราต้องการไหม ถ้าได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เราก็พร้อมกินได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ